ในเดือนกันยายนของลัคนาราศีตุลเนี่ย นะครับหากอังคาร พุธอาทิตย์ศุกร์ 3-4 องค์เนี่ยไม่เสียก่อน หาก4องค์เนี่ยทักษาไม่เสียหายอะไรเลยนะครับ น่าจะมีความดีงามทางการเงินเกิดขึ้น น่าจะเกิดผลประโยชน์อะไรเกิดขึ้นผู้หลักผู้ใหญ่ให้ผลประโยชน์กับดวงชะตาผู้หลักผู้ใหญ่ให้ตำแหน่งแห่งหนกับดวงชะตา นะฮะ เกิดความงอกเงยขึ้นในดวงชะตาอย่างนี้เป็นต้น หากสี่องค์เนี้ยใครก็ได้ใครก็ได้นะโดยเฉพาะดาวพุธเนี่ย ถ้าพุธเสียเนี่ยหนักกว่าเก่าเลยแหละนะฮะพุธเนี่ยผมหมายในเดือนกันยานะผมหมายมั่นปั้นมือกับดาวพุธมากว่าอย่าเสียนะลัคนาราศีตุลถ้าพุธไม่เสีย คุยกันพอรู้เรื่องเลยแหละหากพุธเสียเนี่ยเสียเยอะครับยืนยันครับ มาฟังรายละเอียดกันครับ สวัสดีครับ ช่องทายดาวครับ คลิปนี้จะมาเสนอลัคนาราศีตุลนะครับ เป็นการทำนายดาวจรของเดือนกันยายนนะครับดาวที่สัมผุดในกระดานนี้สัมผุดณวันที่1กันยานะครับเริ่มกันครับ ลัคนาราศีตุล ดาวตนุรักษ์หรือดาวประจำตัวท่าน คือดาวศุกร์ครับนี่ครับเลข6ไทยเนี่ยนะฮะ วันนี้เดี๋ยวนี้ ดาวศุกร์มาอยู่ในภพวินาศนะเดี๋ยวจะทายดีให้ฟังก่อน วินาศนะเนี่ยมันแปลว่าต่างถิ่นแดนไกลนะครับคุณ อาจจะมีอะไรต้องร่วมกับคำว่าต่างถิ่นแดนไกลนะฮะไปสัมพันธ์อะไรกับต่างถิ่นแดนไกลไหมแล้วให้คุณประโยชน์ หรือมีอะไรที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลมาให้คุณประโยชน์กับดวงชะตาอันนี้ก็ถ่ายได้ครับนะฮะวินาศนะยังแปลว่าหลบหลบซ่อนๆหรือว่าทำอะไรอยู่เบื้องหลังเฮ้ยฉันอยู่วินาศนะช่วงเนี้ยบางคนก็ไม่อยากจะไปไหนเลยช่วงนี้อยากอยู่เงียบๆอยากอยู่คนเดียวไม่อยากสุงสิงกับใครอย่างนี้ก็ได้ครับ นะฮะหรือมีอะไรที่จะต้อง ไปทำอะไรอยู่เบื้องหลังเป็นเบื้องหลังให้ใครเขาอะอย่างนี้ก็คอยให้คำปรึกษาอยู่เบื้องหลังได้หมดหรือตัวเองทำอะไรอยู่เบื้องหลังได้หมดได้หมด ให้คุณประโยชน์ครับหากพระศุกร์เขามาดี หากพระศุกร์มาร้ายล่ะนะหากพระศุกร์มาร้าย พอศุกร์มาร้ายปุ๊บ คุณตกวินาศนะ ให้ระวังครับ ลัคนาราศีตุลในเดือนกันยายนหากพระศุกร์คุณเสียหาย ให้ระวังความเสียหายทางหนึ่งทางใดแหละ หรือ ต่างถิ่นแดนไกลนำเรื่องเดือดร้อนมาให้หรือคุณไปยุ่งกับต่างถิ่นแดนไกลแล้วคุณก็ไปเดือดร้อน อย่างนี้ก็ได้อย่างนี้ก็ได้นะฮะหรือระวังนะศุกร์เป็นกาลีระวังอะไรฮะ ระวังเรื่องที่คุณปิดบังเอาไว้อะ เรื่องอะไรก็เรื่องนั้นแหละแต่ละคนปิดบังไม่เหมือนกันเนี่ยเรื่องที่คุณปิดบังเอาไว้ มันเกิดความเสียหายนะในเดือนนี้ไอ้ที่ปิดบังเอาไว้ไอ้ที่ซ่อนเรื่องนี้ไว้ฉันเก็บไว้ใต้พรมใครไม่รู้ในเดือนกันยาใครก็ไม่รู้มาเปิดพรมนี้เห็นหมดเลยเดือดร้อนเดือดร้อนละทีนี้อย่างนี้เป็นต้นนะครับ พระศุกร์เนี่ยนอกจากเป็นตัวคุณแล้วเนี่ย เขายังมาจากพฤษภด้วยที่พฤษภคือภพมรณะครับ นะฮะมรณะมาอยู่เบื้องหลังนะฮะถ้ามรณะมาอยู่อย่างนี้มาอยู่ในวินาศเนี่ยมรณะมาสู่วินาศ อันนี้ต้องระวังเจ็บไข้ได้ป่วยละทีนี้ ลัคนาราศีตุลในเดือนกันยายนนะฮะ อาจมีเหตุเจ็บไข้ได้ป่วยทีนี้มันไม่ใช่กันยาสักทีเดียวหรอกครับมันตั้งแต่ปลายสิงหาแล้วนะฮะตั้งแต่ปลายเดือนสิงหามาแล้ว ให้ระวังเจ็บไข้ได้ป่วยนะลัคนาราศีตุลเนี่ยให้ระวังเจ็บไข้ได้ป่วยตั้งแต่ปลายสิงหามาถึงกันยาเนี่ยระวังนะดูแลสุขภาพนะอย่างนี้ก็ได้ครับนะฮะมรณะมาอยู่อย่างเงี้ยหากพระศุกร์มาดีมีมรณะมาอยู่ด้วยมรณะมันแปลว่าอะไรฮะมรณะแปลว่า มรดก นะครับมรดกเนี่ยตีความได้เยอะนะมรดกทางสายเลือดก็มรดกครับ นะฮะมรดกของชาวบ้านเขาเราเอามาพัฒนาก็เป็นมรดกเหมือนกันคือของของเขาอะแล้วเราเอามาใช้สอยอะนะ อันนั้นก็เรียกว่ามรดกนะครับ บางคนเนี่ยอาจจะได้มรดกตกทอดนะฮะอาจจะได้อสังหายานยนต์ มรดกตกทอดอสังหายานยนต์เข้ามาสู่ดวงชะตานะฮะเหมือนกับ ถ้าเป็นมรดกมาอยู่ในวินาศนะ ฉันได้ที่ดินฉันได้บ้านเอามาเก็บไว้สบายเลย หรือขยายความอีกหน่อยฉันได้มรดกมาแต่ฉันไม่บอกใครหรอกว่าฉันได้อะไรมาฉันเอามาเก็บไว้เงียบๆไม่บอกใครเลยอย่างนี้ก็ถ่ายได้ครับอย่างนี้ก็ถ่ายได้ครับนะฮะมรณะยังแปลว่าจากไปด้วย นะฮะมรณะยังแปลว่าจากไปด้วยนะฮะ พอจากไปมาอยู่ในวินาศนะแบบว่า หนีไปเงียบๆอย่างนี้ก็ถ่ายได้นะวุ่นวายมากนะฉันขอหลบลี้แบบไม่บอกใครอะเก็บกระเป๋าไปเลยฟู่อย่างนี้ก็ถ่ายได้ครับนะ ออกไปแบบว่าเงียบๆนะฮะหลบไปแบบเงียบๆอันนี้ก็ถ่ายได้ครับในดวงชะตานะ หากพระศุกร์เสียละนะเมื่อกี้ถ่ายดีนะที่ถ่ายร้ายละนะฮะ ให้ระวังนะฮะพระศุกร์เสียอยู่ในราศีกันสำหรับลัคนาราศีตุลเนี่ย ให้ระวังเรื่องเก่าๆที่คุณทำเอาไว้ เรื่องเก่าๆที่ทำเอาไว้เรื่องเก่าๆที่ปิดซ่อนเร้นเอาไว้ นะ ระวัง มันจะมาสร้างความเสียหายในเดือนกันยาครับถ่ายได้อย่างนี้ครับผม นะฮะถ่ายได้อย่างนี้ครับทีนี้ไหนมาดูการเงินหน่อยสิ นะ การเงินของลัคนาราศีตุลก็คือ ดาวอังคารเจ้าเรือนราศีพิจิกนี่แหละดาวอังคารวันนี้เดี๋ยวนี้อังคารไปอยู่ในมิถุนนะครับภพ สุภะนะ อังคารไปอยู่สุภะสุภะแปลว่าความสำเร็จก็ได้นะฮะผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้สุภะแปลว่าต่างถิ่นแดนไกลก็ได้นะเงินเงินทองทองฉันไปอยู่สุภะ ถ้าอังคารคุณมาดีนะบริบทมาดีทักษะมาดีเนี่ยนะฮะผมทายดีก่อนนะฮะ เงินเงินทองทองเหมือนกับจะมีความในเดือนกันยาลัคนาราศีตุลจะมีความสำเร็จทางการเงินเกิดขึ้นทางหนึ่งทางใดทายได้อย่างนั้นครับอังคารฉันดีนี่อังคารฉันดีนี่นะเกิดความสำเร็จทางการเงินอย่างนี้ก็ได้ครับหรือ ในเดือนกันยายนฉันอาจจะต้องไปพึ่งพาอาศัยผู้หลักผู้ใหญ่พึ่งพาเรื่องเงินนี่แหละไม่ได้เรื่องอื่นหรอกเราทายเรื่องการเงินอยู่นะฮะ ฉันอาจจะต้องไปพึ่งพาทางการเงินกับผู้หลักผู้ใหญ่ของฉัน อันนี้ก็ได้ผู้ใหญ่ของฉันเนี่ย พ่อแม่สามีก็ผู้ใหญ่ของฉันนะ นะอย่างนี้ก็ยังได้นะพ่อแม่ผู้ใหญ่พ่อแม่ ของสามีฉันพ่อแม่ของภรรยาฉันเนี่ย ได้หมดอะนะ ผู้หลักผู้ใหญ่อะ ของคุณเองของสามีหรือผู้หลักผู้ใหญ่ในองค์กรที่คุณอยู่ก็ได้ มีเหตุให้พึ่งพาทางการเงินนะฮะกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือย้อนกลับมา ผู้หลักผู้ใหญ่จะเป็นผู้ใหญ่ของคุณจะเป็นผู้ใหญ่ของ ฝั่งครอบครัวคุณก็คือภรรยาหรือสามีหรือผู้หลักผู้ใหญ่ในองค์กรของคุณ ผู้หลักผู้ใหญ่ให้คุณประโยชน์ทางการเงินกับคุณ อันนี้ก็ถ่ายได้ครับนะฮะหรือมีอะไรยุ่งเกี่ยวกับทางไกลเกิดผลประโยชน์ทางการเงินขึ้นอันนี้ก็ถ่ายได้ครับ นะ ถ้าอังคารเสียล่ะ นะอังคารเสีย อังคารเสีย ระวังนะ หวังว่าจะสำเร็จเรื่องการเงินเนี่ย ไม่สำเร็จครับ ถ่ายได้อย่างนั้นครับนะฮะหรือว่ามีเหตุอะไรที่ฉันต้องนำเงินทองของฉัน เอาไปให้ผู้หลักผู้ใหญ่ อย่างนี้ก็ได้ครับผู้ใหญ่คนไหนอย่างที่บอกอะผู้ใหญ่คนไหนก็ได้มีเหตุให้ฉันต้องเอาเงินไปให้ผู้หลักผู้ใหญ่ หรือไปยุ่งกับต่างถิ่นแดนไกลทำให้ฉันต้องเสียเงินเสียทองต่างถิ่นแดนไกลมายุ่งกับฉันฉันต้องเสียเงินเสียทองอันนี้ก็ทายได้นะครับอย่างนี้เป็นต้น นะครับทีนี้เรามาดู ที่ราศีเมษด้วยคืออังคารเนี่ยเขามาจากพิจิกใช่ไหมฮะภพการเงินเขายังมาจากราศีเมษด้วยนะ ราศีเมษคือภพปัตตานีครับนะอังคารนั้นนอกจากเป็นเงินแล้วยังเป็นปัตตานีด้วยปัตตานีคืออะไร ปัตตานีเนี่ย แปลว่าคู่ครอง คู่ค้า คู่หุ้นส่วนคู่สัญญาลูกค้าก็ได้ ลูกค้าก็ได้นะ มาอยู่ในภพสุภะ นะสุภะแบบนี้แปลว่าต่างถิ่นแดนไกลสุภะมันแปลว่าญาติผู้ใหญ่ สุภะแปลว่า ความสำเร็จนะ เหมือนกับถ้าพูดถึงคู่ครอง ในเดือนกันยายนลัคนาราศีตุลในเดือนกันยายน จะมีความสำเร็จเรื่องคู่ครองจะมีความสำเร็จเรื่องของคู่ค้าคู่ส่วนคู่สัญญาจะมีความสำเร็จเกี่ยวกับลูกค้าครับถ่ายได้อย่างนั้นนะหรือ ฉันจะมีความสำเร็จเรื่องคู่ครองใช่ไหมฮะ ผู้หลักผู้ใหญ่ นำปัตตนิมาให้อย่างนี้ก็ได้ฮะนะฮะคือผู้ใหญ่อ่ะ จะเป็นผู้ใหญ่คนไหนก็ช่างอ่ะ นะฮะแนะนำเฮ้ยในกอเนี่ยใช้ได้นะ ฮะนางขอไข่เนี่ยใช้ได้นะ ผู้หลักผู้ใหญ่แนะนำคู่ครองให้ นะฮะถ้ามาดีแสดงว่าเฮ้ยคู่ครองนั้นก็น่าจะดีนะถ้ามาไม่ดีไม่ใช่คือถ้ามาไม่ดีเนี่ยบางทีคู่ครองไม่ใช่คู่ครองไม่ดีก็ได้หรือไม่คู่ครองดีอ่ะ ปัตกาลีนี่ ฉันไม่ชอบ ไม่ต้องมาแนะนำ ฉันไม่ชอบ ก็เลยกาลีไงนะแนะนำมาฉันไม่ชอบทั้งที่มันดีแหละคนนี้ดีแหละแต่ฉันไม่ชอบไงก็เลยกาลีไงไม่ชอบกาลีคือไม่ดีไงฉันไม่ชอบอย่างนี้ก็ถ่ายได้ นะครับอย่างนี้ก็ถ่ายได้หรือ ปัตตานิแปลว่าคู่ครองคู่ค้าคู่ส่วนคู่สัญญาสุภาพแปลว่าทางไกลนะ ในเดือนกันยายนคุณอาจจะ เจอคู่ครองที่มาจากทางไกล คุณอาจจะเจอคู่ค้าคู่ส่วนคู่สัญญาหรือลูกค้าที่มาจากทางไกล ถ้าอังคารดีก็แสดงว่าคู่ครองที่มาจากทางไกลคู่ค้าคู่ส่วนคู่สัญญาลูกค้าที่มาจากทางไกล มาดีแฮะอย่างนี้ก็ได้อังคารเสียล่ะแสดงว่าไอ้คู่ครองที่มาจากทางไกลระวังนะจะทำเรื่องปวดหัวให้ไอ้คู่หุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญาหรือลูกค้าที่มาจากทางไกล นำปัญหามาให้ปวดหัวชะมัดเลยเอากาลีอย่างนี้ก็ถ่ายได้ครับ นะครับทีนี้เรามาดู พุธ ร่วมอาทิตย์กันนะอาทิตย์ก่อนเจ้าเรือนเนี่ย ลัคนาราศีตุล ดาวอาทิตย์คุณเนี่ย คือดาวราภะราภะแปลว่าอะไรก่อนนะ ลาภะมันแปลว่างอกเงยลาภะมันแปลว่าผลประโยชน์นะ งอกเงยเอ่ยผลประโยชน์เอ่ยแม่ฟังแล้วก็ดูดีก็ดีอย่างนั้นแหละนะ อยู่ร่วมดาวพุธนะพุธเป็นใครล่ะทีนี้ พุธมันคือมาจากกันเลยครับวินาศคุณไปอยู่วินาศนะวินาศนะมาอยู่ในภพลาภผลแสดงว่า ในเดือนกันยายนเนี่ยนะ มันจะต้องมีเรื่องผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยว 100% ละมันจะต้องมีเรื่องของลาภผลมาเกี่ยวข้อง 100% มันจะต้องมีเรื่องของการงอกเงยที่ดีงาม มาเกี่ยวข้อง 100% ละ นะฮะพุธเนี่ยยังมาจากมิถุนด้วยนะฮะยังมาจากมิถุนด้วยอย่างที่บอกครับสุภะครับนะฮะสุภะครับต่างถิ่นแดนไกลผู้หลักผู้ใหญ่นะความสำเร็จ นะฮะ มาอยู่ในภพงอกเงยคือลาภะนะฮะผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความสำเร็จ ทางผลประโยชน์นี่อย่างนี้ก็ทายได้อันนี้ทายดีก่อนนะเดี๋ยวจะทายร้ายด้วยต้อง <laughs> ทายดีทีนึงต้องทายร้ายอ้าวบางคนเขาพุธดีก็ทายดีอ่ะบางคนเขาพุธร้ายเขาก็ร้ายนะครับจะให้เหมือนกันไม่ได้ครับยืนยันครับผมพูดทุกคลิปฮะไม่มีทางครับที่ จะลัคนาไหนก็ช่างเหอะ ดาวจะอยู่ยังไงก็ช่างเหอะมันให้คุณให้โทษได้ครับแต่ละคนบางคนเขามาให้คุณเขาก็ได้บางคนเขามาให้โทษก็เสียนะฮะเราทายพุธดีก่อนนะฮะอย่างที่บอกฮะผู้หลักผู้ใหญ่ นำผลประโยชน์มาให้ในเดือน กันยายนนะฮะ ผู้หลักผู้ใหญ่ นำลาภนำผลมาให้จะเป็นผลประโยชน์จะเป็นลาภผล จะเป็นความรุ่งเรืองของชีวิตผู้หลักผู้ใหญ่นำมาให้อย่างนี้ก็ทายได้ครับนะฮะหรือไปยุ่งกับต่างถิ่นแดนไกลนี่ ไปยุ่งกับต่างถิ่นแดนไกลต่างถิ่นแดนไกลมาลาภะ นะฮะฉันเกิดในเดือนนี้ต่างถิ่นแดนไกลให้ผลประโยชน์ฉันน่าดูเลย นะครับต่างถิ่นแดนไกลให้ความดีงามกับดวงชะตาฉันอย่างนี้ก็ทายได้เกิดความสำเร็จในโชคลาภเกิดความสำเร็จในผลประโยชน์อันนี้ก็ทายได้ นะครับ นะฮะเอ๊ะแล้วถ้ามาจากการร่วมล่ะ <laughs> นะวินาศนะมาแม่ ไอ้ตรงนี้มาเนี่ยไม่เท่าไหร่ฮะไอ้ตรงนี้ไปแหละฮะไอ้ตรงนี้ไปแต่ถ้าเขาไม่เสีย ก็ต้องทายดี เรามาร่วมกันดีๆเมื่อกี้คุยดีใช่ไหมคุยดีที่กันด้วยนะฮะอาจจะเรียกว่าผู้หลักผู้ใหญ่นำผลประโยชน์มาให้แล้วมีที่กันมาคือวินาศนะ ผู้หลักผู้ใหญ่นำผลประโยชน์มาให้แต่เอามาให้ยังไง ไม่ประเจิดประเจ้อครับ นะฮะ อย่าบอกใครนะว่าฉันเอามาให้เธอเงียบๆไว้ อย่าบอกใครเด็ดขาดนะมันเป็นความลับของเรานะที่ฉันเอามาให้อ่ะอยากนี้เป็นต้นแอบๆอะฮะหลบๆซ่อนๆนะฮะนะผู้หลักผู้ใหญ่ที่อยู่ทางไกลอาจจะเรียกว่าคอยช่วยเหลืออะไรอยู่เบื้องหลังอย่าบอกใครนะว่าฉันช่วยเธอ อย่างนี้ก็ได้นะอย่างนี้ก็ได้อย่าเที่ยวพูดไปอ่ะให้เนี่ยเงียบๆไว้บ้างอ่ะอย่างนี้เป็นต้นนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะฮะถ้าพุธเสียขึ้นมาอย่างเงี้ยนะฮะพุธเสียขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับ อย่างที่บอกเมื่อกี้ต่างถิ่นแดนไกลให้โทษแล้วต่างถิ่นแดนไกลขัดผลประโยชน์ต่างถิ่นแดนไกลทำให้เกิดความเสียหายด้านลาภผลนะฮะหรืออาจจะเรียกว่า ผู้หลักผู้ใหญ่อย่างนี้ก็ได้ไทยอย่างนี้ก็ได้ถ้าเกิดพุธเสียนะ ผู้หลักผู้ใหญ่ ขัดผลประโยชน์แบบเต็มๆเลยแต่ไม่ออกตัวนะ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่มาขัดผลประโยชน์อะ แทงข้างหลังก็ได้ครับผู้ใหญ่แทงข้างหลังไส้ไหลเลยทีนี้นะฮะไม่บอกใครครับเงียบๆแทงเงียบๆแต่ฉันเดือดร้อนผลประโยชน์เอ่ยนะฮะตำแหน่งแห่งหนเอ่ยนะฮะรายได้เอ่ยความงอกเงยของดวงชะตาเอ่ยผู้หลักผู้ใหญ่ทำร้ายแอบทำร้ายฉันฉันเดือดร้อนไหมฉันเดือดร้อนฉันอยู่วินาศนะด้วยนี่ฉันก็เลยเดือดร้อนด้วยสิอย่างนี้เป็นต้นครับนะฮะหรือความสำเร็จล่ะ ความสำเร็จด้านผลประโยชน์ นะฮะเอาเป็นกาลีนี่ความสำเร็จด้านผลประโยชน์นะฮะ เสียหายเลยเสียหายจากอะไร คงจะเป็นเรื่องเสียหายที่ฉันมันมีอะไรหลบซ่อนอยู่ไงสักอย่างหนึ่งอะแล้วมันอย่างที่บอกมันมาแดงในเดือนนี้ ผลประโยชน์ที่คือไอ้เรื่องเดือดไอ้เรื่องเสียหายที่แอบไว้อะมันบันแดงในเดือนนี้และฉันกำลังจะได้ผลประโยชน์ฉันก็เลยไม่ได้ผลประโยชน์ อันนี้ก็ทายได้ครับนะฮะสรุปว่า ในเดือนกันยายนของลัคนาราศีตุลเนี่ย นะครับหากอังคาร พุธอาทิตย์ศุกร์ 3-4 องค์เนี่ยไม่เสียก่อน หาก4องค์เนี่ยทักษาไม่เสียหายอะไรเลยนะครับ น่าจะมีความดีงามทางการเงินเกิดขึ้น น่าจะเกิดผลประโยชน์อะไรเกิดขึ้นผู้หลักผู้ใหญ่ให้ผลประโยชน์กับดวงชะตาผู้หลักผู้ใหญ่ให้ตำแหน่งแห่งหนกับดวงชะตา นะฮะ เกิดความงอกเงยขึ้นในดวงชะตาอย่างนี้เป็นต้น หากสี่องค์เนี้ยใครก็ได้ใครก็ได้นะโดยเฉพาะดาวพุธเนี่ย ถ้าพุธเสียเนี่ยหนักกว่าเก่าเลยแหละนะฮะพุธเนี่ยผมหมายในเดือนกันยานะผมหมายมั่นปั้นมือกับดาวพุธมากว่าอย่าเสียนะลัคนาราศีตุลถ้าพุธไม่เสีย คุยกันพอรู้เรื่องเลยแหละหากพุธเสียเนี่ยเสียเยอะครับยืนยันครับนะหากอังคารพุธอาทิตย์ศุกร์มีเหตุเสียหายดาวจรเนี่ยเสียหายนะฮะ ต้องขอบอกว่าระวังผู้ใหญ่แทงข้างหลังครับระวังผู้หลักผู้ใหญ่ขัดลาภขัดผลประโยชน์ครับระวังการเงินเกิดความเสียหายครับระวังให้ดีครับดีอย่างหนึ่งร้ายอย่างหนึ่งเพราะผมไม่ได้ทายตุลคนไหน ผมทายลัคนาหรือราศีตุลทั้งลัคนาทั้งราศีกว้างๆนะครับไม่ได้คุณคนนี้คุณคนนี้ในกรในขอผมไม่ได้ทายอย่างนั้นเพราะว่า ถ้าทายอย่างนั้นอ่ะมันเป็นเฉพาะบุคคลพอเป็นเฉพาะบุคคลปุ๊บเนี่ย นะฮะมันก็เป็นเรื่องของใครของมันแหละใช่ปะแต่เนี้ยทายภาพรวม ภาพรวมน่าจะอยู่อย่างเงี้ยดีอย่างที่ผมว่าร้ายอย่างที่ผมว่านะฮะอย่างนี้เป็นต้นพอได้อาศัยในการวางแผนในเดือนกันยายนผมคิดว่าอย่างนั้นครับประมาณ
สำหรับดาวพฤหัส ราหูและพระเสาร์เป็นดาวปีครับนะฮะผมได้ ทำคลิปการทำนายระยะยาวไว้แล้วนะฮะ ลัคนาราศีตุล ทำนาย 6 เดือนหลังของปี 67 นะครับมี pop-up เด้งขึ้นมาเลยนะคุณสามารถกดเข้าไปฟังได้ครับนำดาวปีมาวิเคราะห์นำดาวเดือนมาร่วมวิเคราะห์เพื่อออกคำทำนายในเดือนกันยายนน่าจะได้ประโยชน์สูงสุดนะครับ ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ